เที่ยวด้วยได้เงินด้วยทำแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ครูคีโอไม่ได้อยู่กรุงเทพมาต่างจังหวัด แต่เราก็สามารถทำเงินได้จากการที่ไปต่างจังหวัด หรือว่าจากกิจกรรมที่เราไปทำการทำธุรกิจความรู้ที่อยู่ในรูปแบบของออนไลน์ เราสามารถทำได้ทุกที่ อย่างเช่นวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างมาอยู่นอกสถานที่มาพักผ่อนพาครอบครัวมาเที่ยวต่างจังหวัด แล้วหลายคนอาจจะแปลกใจว่าอ้าวแล้วทำเงินได้ยังไง ก็คือว่าเราสามารถทำคอนเทนต์ในทุกๆที่ที่เราไป แต่ในสถานที่นั้นก็ต้องเป็นสถานที่ที่เขาอนุญาตให้ทำอ่ะอย่างเช่นว่าในร้านคาเฟ่เราก็สามารถหามุมสวยๆได้ไปทำคอนเทนต์ถ่ายทำคลิปความรู้ให้ความรู้ผู้คนให้คุณค่ากับผู้คน หรือว่าตามล็อบบี้โรงแรมที่เราไปพักสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณไปไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ตาม เราก็สามารถใช้มุมดีๆ ใช้มุมสวยๆเนี่ยในการทำคอนเทนต์ได้เลยเหมือนอย่างตอนนี้ครูคีโอก็อยู่ล็อบบี้ของโรงแรมเราก็เป็นบรรยากาศในการทำคอนเทนต์ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าทำคอนเทนต์แล้วไม่เห็นผลสักที และอยากจะเอาจริงทางด้านนี้ครูคีโอก็มีโปรแกรมแนะนำคือโปรแกรมรับถ่ายและตัดต่อคลิปความรู้ดูพรีเมียม ซึ่งโปรแกรมนี้สิ่งที่คุณจะได้รับ คุณจะรู้วิธีการหาสถานที่จากสิ่งที่ครูคีโอพาไป เรียนรู้วิธีการทำคลิปความรู้พรีเมียม เพราะว่าคลิปความรู้พรีเมียมของครูคีโอแต่ละคลิปที่ผลิตออกมาให้กับตัวเองแล้วก็ลูกศิษย์ลูกค้าล้วนแล้วเป็นคลิปพรีเมียมที่ถ่ายนอกสถานที่ทั้งนั้น และแน่นอนว่าคุณจะได้รับการตัดต่อคลิปความรู้ดูพรีเมียมหน้าเพจของครูคีโอตัดต่อคลิปพรีเมียมยังไง คุณได้รับแบบนั้นเลย ถ้าใครสนใจ inbox เข้าไปในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ สอบถามราคาและโปรโมชั่นทักทีมงานได้เลยนะคะ โอเค ไว้เจอกันในโปรแกรมนะคะ บ๊ายบาย